นั่นก็ข้าว
แกงป่าเข้าจมูก
<coughs>
อันนี้ทำ
ไข่ตุ๋นนมสดใส่หมูสับแล้วก็เต้าหู้อ่อน
ไข่ตุ๋น
ก่อนอื่นก็เจียวกระเทียมก่อนเดี๋ยวทำกระเทียมเจียวไปเยอะๆ เดี๋ยวเจียวให้หอมเหลือง
ค่ะ เป็นไข่ตุ๋นที่แบบเอ่อมีกระเทียมเจียว
มีกระเทียมเจียวด้วย แล้วเดี๋ยวมีนมสดด้วย
อ๋อโอเค
<coughs> ตุ๋นในกระทะเลย
ตุ๋นในกระทะเลยโอเค แกงป่าก็เดือดไปนะคะ
ไฟอ่อนๆตุ๋นตุ๋นไว้
ตุ๋นไว้ตุ๋นไว้ อ่าเดี๋ยวรอ
รอให้ กระเทียมเหลืองหอม
นี่ค่ะ อ่านี่คือเหลืองหอมแล้วนะคะ
กระเทียมเหลืองหอมแล้วตักไว้ส่วนหนึ่ง ตักไว้โรยหน้าส่วนหนึ่ง อ่า แล้วก็
เนื้อหมูลงไป
เนื้อหมูลงไป หมูนี่ เดี๋ยวจะทำ ไอ้ผัดมะเขืออีกกระทะหนึ่งด้วย
อ๋อแม่ก็เลยจะแบ่งหมูไว้
อ่าเดี๋ยวจะแบ่งหมูไว้เดี๋ยวก็
เป็นเชื่อ เป็นเชื่อ โอเคเดี๋ยวผัดหมูให้สุกแล้วแบ่งหมูไว้ครึ่งนึงนะคะ
อ่าจ้ะ
ตอนนี้หมูสุกแล้วนะคะเดี๋ยวแบ่ง ไว้ผัดมะเขือ
เดี๋ยวใส่ ปรุงรสหน่อยนึงก่อนด้วย แล้วก็ตักไว้
ต้องปรุงรสด้วยไหมคะ
ตรงปรุงรสหน่อยนึงตักไว้ทั้งหมดนั่นแหละแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาใส่นี่สักครึ่งแล้วก็ ไว้ผัดมะเขือครึ่ง
โอเค
อ่า ปลา
น้ำปลา
น้ำตาลหน่อยนะ
แล้วเดี๋ยวแบ่งครึ่งไว้นะคะ
ตักไว้ทั้งหมดนั่นแหละแล้วเดี๋ยวแบ่งครึ่งใส่นี้
อ่าตักไว้ โอเค
แล้วที่เหลือเราก็ไว้ผัดไอ้นู้น สูตรของแม่เองอ่ะเนี่ย <coughs> นมสดลงไปเลย ปิดแก๊สไว้ก่อน นมสดลงไป นมสดลงไปแล้วก็ไข่ลงไปหกฟอง
อืม
โอ้เดี๋ยวแม่ลืมไอ้
ซอสเห็ดหอม
ซอสเห็ดหอม อ่าแค่นี้พอ
แล้วทีนี้เราเปิดแก๊สไหมคะยังก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
ใส่เครื่องปรุงนี่
ว่า
นี่ก่อน
มีการรายงานออกมาบอกว่าหลายประเทศเนี่ยที่มีการประกาศออกมาก็คือประเทศ
แล้วก็ เห็ดออรินจิ
ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสหรัฐหรือว่าเป็นแหล่งต้นสุข
อ่า เห็ดออรินจิ
ต้นสุขของ
เต้าหู้อ่อน
ที่อาจจะมาต่อต้านสหรัฐเองก็ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกรณีประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงของเราอย่างสปปลาวเองก็มีการพูดถึงแล้วก็สื่อในประเทศลาวเองก็มีการนำเสนอข้อมูลซึ่งก็อ้างอิงมาจากเว็บไซต์ของทำเนียบขาวเหมือนกันที่ระบุว่าคือเหตุผลที่สหรัฐมีการจำกัดเรื่องของการเดินทางบางประเภทสำหรับชาวลาวเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของวีซ่ามากกว่านะครับเพราะว่ามีข้อมูลที่บอกว่า
เต้าหู้ไข่
ส่วนวีซ่าประเทศซึ่งเป็นประเภทนักศึกษาคนที่ไปแลกเปลี่ยนระยะสั้นก็เกินวีซ่าหกจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์
แล้วก็เปิดแก๊ส
ก็ถือว่าเป็นตัวเลขค่อนข้างเยอะก็น่าจะเป็นเหตุผล มากกว่านะครับที่โดนจำกัดเรื่องของการ
ปิดฝา
นี่ก็เป็นเรื่องราวในต่างประเทศเช้าวันนี้นะครับช่วงนี้ขอบคุณมากครับ
อ๋อผักอะไรยังไม่ใส่อะคะ
ย่างย่างย่าง
ขอบคุณครับคุณผู้ชมกลับมาดูในบ้านเรากันต่อนะครับเป็นความของบริษัทรถยนต์ไฟฟ้านะ
ให้นี้สุกขึ้นมาก่อน อ่าเดี๋ยวรอ
อ่าอันนี้สุก
ครับเดินทางมาในผู้บริหารของบริษัทรถไฟฟ้าในประเทศไทย
อ่า สุก พอสมควรแล้วก็
บอกว่ากำลังอยู่ระหว่างการปรับโครงสร้างภายใน
โรยหน้าด้วยผัก เพราะเราอยากให้เด็กกินผักเนี่ย
โดยบอกว่า
อ่า
การแต่งตั้งคณะผู้บริหาร
กุศโลบายในการให้เด็กกินผัก
ดำเนินงานภายในกลางเดือนมิถุนายนนี้
ผักมีอะไรบ้างคะ
ผักมีแครอทแล้วก็มะเขือเทศท้ายครัว
เพื่อเป็นการฟื้นฟูความ ค้า และก็มีการบอกว่าจะมีการปรับปรุงระบบบริการให้ดีขึ้นโดยเฉพาะด้านของการปรับปรุงแล้วก็
ต้นหอมผักชี แล้วก็ กระเทียมเจียว
การเดินรถที่ล่าช้า ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับมีกรณีที่นักเรียนและก็คุณครูกว่ายี่สิบ
แล้วก็
เกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรง
ปิดไว้อีกแป๊บหนึ่ง
บางส่วนมีอาการอาเจียนด้วยนะครับสาเหตุ
ให้พอหอมแล้วก็เสร็จ
อ๋อ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ
ก็ตักแบ่ง ตัก
แล้วหมูสับ
แต่
ใส่จาน
เราค่อย
จากกรณีที่บอกว่า
โอ้อืม
น่าจะเกิดจากการนำนักเรียนคุณครูโรงเรียนปาจีนกัลยาณีส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรหลังจากที่เกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรงแล้วก็อาเจียน
เดือนหมูสับ
ยี่สิบเอ็ด คน ขณะที่โรงพยาบาลก็ระดมทีมแพทย์เข้าทำการรักษาเป็นการเร่งด่วนให้น้ำเกลือแล้วก็ให้พักฟื้นรอดูอาการที่โรง
อืม หมูสับควรจะใส่ก่อนนะเมื่อกี้ลืม
ไม่เป็นไรค่ะ
พยาบาล ต่อมาผู้ปกครองทราบข่าวก็เดินทางไปดูอาการลูกที่โรงพยาบาลด้วยความเป็นห่วงครับบางรายที่อาการไม่หนัก
รีบเกิน แล้วก็
โอเค
มากแพทย์ก็อนุญาต
ปิดฝาไว้
ปิดฝาไว้
รับกลับบ้านได้
แล้วก็เสร็จ
เสร็จ
ทีนี้